ตัณหาแล้วโอ้ตัณหามันก็มี layer มีความละเอียดมีชั้นของมัน ตัณหา แต่ละคนก็มีขั้นของมันอย่างเด็กอย่างเงี้ยอยากได้ของเล่น เห็นไหม อยากได้ของเล่น ใช่ไหมล่ะ โตขึ้นมาหน่อย ก็อยากฟังเพลงตอนแรกก็อยากดูการ์ตูน เด็กๆตอนแรกๆนะดูการ์ตูนเนี่ยเป็นของชอบเลย ไฟสลับไปสลับมา สักพักโตขึ้นมาหน่อยก็ชอบเสียงเพลงเสียงดนตรี สักพักโตขึ้นมาก็ชอบวิ่งเล่นชอบออกกำลังกาย โตขึ้นมาอีก เมื่อกายภาพสมบูรณ์แล้วก็ชอบกามคุณ ติดอยู่ในกามคุณ นะจากกามคุณไปแล้ว นะอาหาร ทรัพย์ ยศ นี่คือมิติของตัณหา นะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงใจเนี่ย ก็คือความพอใจ ความยินดีพอใจ แล้วก็ความปรารถนาอย่างยิ่งเรียกว่า ราคะตัณหาหรือว่าภาวะตัณหา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความยินดีพอใจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บีบคั้นจิตใจ มันทำให้เราเสียความเป็นตัวเอง นะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เราเคยมีความปรารถนาอะไรอย่างแรงกล้าไหม เราทำได้ทุกอย่างเลย ในการทอดทิ้งตัวเองเพื่อที่ให้ได้สิ่งนั้นมา เนี่ยคือมันทำลายตัวเอง ตัณหาเนี่ยมันจะมืดไปเลย แม้จะเป็นความผิดก็ตามนะ เหมือนคนติดยาอย่างนี้โอ้ยฆ่าคนอื่นก็ได้ขอให้ได้อย่างที่ใจตัวเองต้องการ อำนาจของตัณหานี่มันทำให้คนสามารถเบียดเบียนคนอื่นได้นี่คือเรื่องของ มิติของความลึกของตัณหา นะ วิภวะตัณหา นะ ก็คือความไม่เข้าใจความไม่รู้ ก็เลยปรารถนาในสิ่งที่ ตัวเองไม่รู้ อย่างเช่น ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย นะ ตัวเนี้ย พอเราไม่เคยได้ยินได้ฟังพอเราไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ เราก็เลย เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไปเอง นะคือความไม่รู้ปกปิด เมื่อเมื่อความไม่รู้ปกปิดเราอยู่เนี่ยมันก็เลยมีความพอใจและความไม่พอใจนั่นเอง ไอ้ความไม่ไอ้ความพอใจและความไม่พอใจนี่แหละเป็นเงื่อน นะเป็นเงื่อนที่นำไปสู่ความมืด คือความไม่รู้จริง นะ เรียกว่าราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหา นะถ้าจะพูดถึงตัวชื่อกิเลสก็คือความโลภนั่นเอง ความโลภความโกรธนั่นเองความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธ นะพอไม่ได้ดังใจมันก็โกรธนะ เราปรารถนาอะไรแรงๆเนี่ยเห็นไหม พอไม่ได้ดังใจมันก็โกรธนะ ผัวกับเมียทะเลาะกันก็นี่แหละความไม่พอใจนี่แหละ ทีวีตู้เย็น พัดลมพังหมดเลย นะความโกรธพัดลมกระจุย นี่ นี่ เราเห็นตัวไหนมันก็เป็นทุกข์หมดเลย ถ้าเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมันเป็นตัวเชื่อมโยงกันซึ่งแต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกันบางคนเห็นโทษของตัณหา นะบางคนเห็นโทษของทิฏฐิ บางคนเห็นเห็นโทษของความเกิด นะบางคนเห็นโทษของความแก่ เห็นไหม ชาติชราบางคนเห็นโทษของผัสสะ เพราะเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเอง นี่บางคนไปเห็นตัวเนี้ยคือมันเห็นไม่เหมือนกัน แต่มันก็ไปสู่จุดเดียวกัน คือที่พูดข้างต้น คือไปเห็นอนิจจ ลักษณะ ไปเห็นอนัตตลักษณะ แล้วก็ไปเห็นทุกข์ สุดท้ายก็มาลงตัวเดียวกัน คือทุกข์นั่นเอง ทุกข์คือสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ นะ สุดท้ายก็ไปเห็นตัวเดียว คืออวิชชา หรือเราเรียกว่าความไม่รู้ มันทำให้เราหลงติดอยู่ นี่ทำให้เราหลงติดอยู่ ตัวตัวเนี้ย มันจะไปเห็นตัวเดียวกันเราจะไปเห็นตัวไหนก็ตามมันก็จะโยงไปที่ตัวเดียว เห็นไหม เหตุปัจจัยเป็นเป็น เหตุปัจจัย ของวัฏ วัฏจักรแห่งทุกข์ ชาติชรามรณะผัสสะ เชื้อความไม่รู้ตัณหา สิ่งเหล่านี้ ถ้าจะพูดก็คือตัวเดียวกันคือทุกข์นั่นเอง นะ แต่ทางเข้าแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันนั่นเอง